สวัสดีครับ ผม Top Lex นะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ การเกิดดับของจักรวาล พอดีวันนี้เห็นมีข่าวของ BBC เขาแชร์มาว่า มีนักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ พูดผิดนักคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ที่ ได้พิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องของ การเกิดของจักรวาลเรื่อง Big Bang นะครับ ว่า ก่อนหน้าที่จะมี Big Bang คือมี Big Bang งงเลยคือซึ่งผมเคยบอกไว้แล้วครับ ว่าจักรวาลของเราเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างเงี้ย กินเวลาในการเกิด และกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แบ่งออกเป็น4ช่วง 4ช่วง1ถึง4เนี่ยกินเวลา 4.096 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ปี 4 ล้านล้าน ปี นะ นั่นแหละ1ใน4ก็มีคือช่วงมีช่วง1ใน4เนี่ยก็คือ ช่วงไร้สรรพสิ่ง พอไร้สรรพสิ่งปุ๊บก็เกิด Big Bang เกิด Big Bang ปุ๊บก็เกิดโลกเกิดทุกอย่างดำเนินต่อไป พอดำเนินต่อไปจน แบบจะเสร็จสิ้นเข้าสู่ช่วงสุดท้าย จักรวาลก็หดตัวหดตัวหดตัวเล็กลงมาเล็กลงมา บีบอัดทุกอย่างเขาเรียก supermassive super แบบ gravity force ที่แบบหนักหน่วงสุดๆ ใครที่บอกว่าหลุมดำแบบ supermassive black hole อะไรอย่างเงี้ยแบบ มวลแบบ หนาแน่นสุดๆ โอ้เทียบไม่ติดนะครับ บีบอัดทุกอย่าง บีบอัดดาวเคราะห์นพเคราะห์ดาวเคราะห์จักรวาลรังสี แสง โฟตอน อิเล็กตรอน สตริง ควาร์กทุกอย่างเล็กมาก เป็นจุดที่เล็กยิ่งกว่าจุด แล้วเข้าสู่สภาวะการทำลายล้าง พอทำลายล้างเสร็จปุ๊บก็เข้าสู่ช่วงไม่มีอะไรเลยไร้สรรพสิ่ง เนี่ยครับครับ สวัสดีครับ